โอเคครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ผมโค้ชโต้ยนะครับ โปรแกรมโค้ช Cycling ครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของเราคือเป็นจักรยานนั่นเอง โอเคฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้การใช้จักรยานครับ เราต้องรู้ก่อนว่าจะทำยังไงให้จักรยานเนี่ยมันเหมาะกับเรานะครับ ถ้ามันสามารถเราสามารถปรับ bike setup ได้ดีนะครับ เวลาที่เราปั่นที่บ้านหนึ่งอาการบาดเจ็บเราก็ไม่เกิดขึ้น เวลาที่เราปั่นตามหรือปั่นตามออกกำลังกายเองนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวต้อยพาไปก่อนเลยนะฮะ มีอยู่สี่จุดนะครับที่เราต้องปรับนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะเรื่องความสูงของเบาะนะครับ เราต้องคลายตัวตัวตัวล็อกก่อนนะครับข้างหลังเนาะนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวจะเป็นตัวที่ต้องเป็นตัวปลดล็อกนะครับ เราสามารถเอาใช้มือประคองก่อนนะครับ ประคองเบาะไว้แล้วก็ยก มันจะสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ โอเค เดี๋ยววิธีเช็คความสูงครับ ทุกคนหาข้อสะโพกตัวเองก่อนนะครับ สูงสุดเนาะของตัวเอง ข้อสะโพกนะครับ ถ้าเจอเราวัดให้อยู่ที่มุมที่บนสุดของเบาะนะครับ โอเค ของตัวเอง อยู่ประมาณนี้ นี่ข้อสะโพกของผมเองนะครับ นี่ความสูงเบาะ เราได้แล้ว จำเบอร์ก็ได้ก็ได้นะฮะ เบาะมันมีเบอร์อยู่แล้วนะครับ ตามตามระดับนะครับ กดล็อกเข้าไปให้ให้มันแน่นนี่คือการล็อกเบาะนะครับ โอเคเขาได้ความสูงของเบาะเสร็จแล้ว อย่างที่สองครับ ตัวแนะนำคือความสูงของ handlebar นะครับ สำหรับคนที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ หลังหรือเข่าหรือพวกนี้ฮะ ตัวแนะนำให้ปรับตัวแฮนด์นะฮะ ให้สูงมากกว่าเบาะที่เรานั่ง สูงมากกว่าเบาะที่นั่งนะครับ มันจะช่วยลดอาการบาดเจ็บเราได้นะครับสอง คนที่ปั่นประจำอยู่แล้วในคลาสหรือว่าปั่นทั่วไปอยู่แล้วฮะ ปรับให้เท่าระดับกับเบาะนะครับ ส่วนสุดท้ายฮะ แน่นอน biker ทุกคนครับผม ถ้าใครอยาก challenge นะครับ อยากให้เป็นนักกีฬาปั่นจักรยานที่สุด อย่างเทรนเนอร์ทุกคนฮะ เราปรับลงต่ำกว่าเบาะนะครับ โอเค ตัวที่สามเป็นระยะใกล้ๆของเบาะนะครับ เริ่มต้นเลยตัวแนะนำให้ปรับไว้ที่ศูนย์ก่อนนะครับ ข้างหลังจะมีเลขบอกเนาะ ปรับไว้ก่อนฮะ ล็อกนะครับ ให้แน่น หมุน ล็อก โอเค เสร็จแล้ว เราขึ้นไปนั่งบน bike ฮะ ลองเช็คก่อนนะครับ เราสามารถเช็คความสูงของ bike ได้อีกรอบหนึ่ง โดยที่ เราเหยียดเท้าลงไปฮะ เอาเป็นส้นเท้านะครับ ลงไปจุดต่ำสุด ต่ำสุด อ่า แบบนี้ฮะ แต่เป็นส้นเท้านะ ส้นเท้าวางนะครับ ก้มตัวจับแฮนด์ฮะ ความสูงของเบาะ ถ้าความสูงพอดีนะครับ สะโพกเราจะไม่ไม่เอียง เราสะโพกเราจะตรงแบบนี้นะครับ หัวเข่าเราจะไม่เหยียดตึงเกินไป แน่นอน เข่าเราจะงอเล็กน้อย ดูจากของผมได้นะ ใช่ไหมฮะ โอเค นี่ความสูงเบาะที่พอดี ถ้าเกิดใครขึ้นมานั่งเสร็จแล้วแล้วเนี่ย เหยียดแบบนี้เลย หรือว่าเราต้องพยายามหาแบบนี้ฮะ แสดงว่าเบาะคุณมีปัญหาต้องปรับเปลี่ยนนะครับ โอเค นะครับ เราดูระยะใกล้ๆของเบาะฮะ เราทำแบบนี้นะครับ ใส่ซ็อกเก็ตเท้าเข้าไปฮะ ข้างใน โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ซ็อกเก็ตเท้าไปด้วยนะครับ เราใส่เข้าไปข้างใน แนะนำนะครับ พยายามเอาเท้าเข้าไปข้างในสุดนะ วิธีล็อกนะครับ ท่านสมาชิกทุกคนฮะ ถ้าเกิดเราดึงแบบนี้ มันจะไม่สามารถล็อกได้นะครับ ตัวแนะนำนะครับ ให้ เอามือดันตัวนี้ก่อนเอาสายออกมาก่อน เนาะแล้วดึงนะครับมันจะล็อกแน่นขึ้น นะครับจากนั้นเราก็ใส่กลับเข้าไปฮะในช่องนะครับ อีกรอบหนึ่ง โอเคประมาณนี้ อ่านี่คือสายซ็อกเก็ตนะครับโอเควิธีการเช็คความและใกล้ไกลของเบาะฮะมือจับทำเท้าเป็นสามนาฬิกาเก้านาฬิกาเนาะ ยืดตัวฮะจากนั้นมองจากสายตา ผ่านลงไปเข่า ผ่านลงไปจะเห็นสายสีดำที่รัดเท้าพอดีครับ ถ้า ทุกคนมองผ่านลงไปเสร็จแล้วเนี่ยมองไม่เห็นสายที่รัดเท้า เข้าไปไกลเกินไปแบบนี้ นะครับมองไม่เห็นเลยแสดงว่าเบาะข้างในเนี่ยมันขยับไปข้างหน้ามากเกินไปนะครับเช็คแค่ง่ายระยะนะครับมองผ่านเข่าลงไปเจอสายแค่นี้เองนะครับสุดท้ายฮะ ระยะใกล้ๆของแฮนด์นะครับ ทุกคนจับตรง resting position นะครับครับลองดูสามารถขยับได้นะครับเช็ค มันจะมีระยะห่างของช่องนะครับระหว่างเข่ากับข้อศอกโอเคไหมจับแฮนด์นะครับงอศอกเล็กน้อย หลังเราจะตรงหรืออาจจะไม่ต้องถึงกับตรงมากนะครับอยู่ในท่าทางที่พอดีจากนั้นถ้าคุณได้แล้วล็อกให้ ล็อกให้แน่นนะครับ จับโอเคนี่คือท่า นั่งที่ดีนี่คือ bike setup ที่ดีโอเคนะครับผมอ่าเสร็จแล้วฮะหลังจากที่เราปรับนะครับตัวซ็อกเก็ตรองเท้าเรียบร้อยทุกครั้งที่เราเสร็จแล้วนะครับวิธีที่จะต้องเอาคลายก่อน นะครับง่ายๆเลยครับนิ้วโป้งฮะ ดันตัวกิฟตัวนี้นะครับ ดันออกได้เลยครับ แค่นี้เราก็สามารถถอดเท้ามาได้แล้วนะครับง่ายๆโอเคไหม นะครับต่อจากนั้นฮะ เราไปดูความหนักของเกียร์ด้วยนะครับเกียร์ฮะ มันจะมีคำว่า stop อยู่ นะครับจักรยานมันสามารถที่จะปั่นได้ตลอดเวลาตามรอบของเราที่เราปั่นความเร็วเราขนาดขนาดไหนฮะใช้ได้เลยนะครับแต่ต้นลองปั่นให้ดูนะ โอเคถ้าสมมติเราปั่น นะครับเสร็จแล้ว ซ็อกเก็ตรองเท้าหรือเท้าเราหลุดออกมานะครับให้ทุกคนรีบกางขาออกให้ไกลที่สุดแล้วกด นี่คือตัว stop นะครับเป็นเบรกนั่นเองเนาะพยายามอย่าให้ขาเราอยู่ระหว่างตรงบันไดที่ถีบนะครับอาจจะเกิดอันตรายได้โอเคไหมฮะโอเคนะ ครับตัวต่อไปฮะที่ตัวอย่างแนะนำนะครับซึ่งจักรยานของเราพิเศษมากนะครับตัวนี้ ความหนัก มีตัวก้านเพิ่มขึ้นมานะครับตัวก้านตัวนี้เราเรียกว่าตัว speed shift หรือ sprint shift นะครับมันทำมาให้เราเอื้ออำนวยในการปรับเกียร์ง่ายขึ้น นะครับสำหรับคนที่เป็น basic เลยครับ หมุนเกียร์ตัว dial นะฮะมาด้านซ้ายสุด และตัว speed shift อยู่ซ้ายสุดแบบนี้เราเรียกว่า เกียร์เริ่มต้นคือ base gear นะครับ เราจะได้ยินบ่อยๆที่ครูฝึกสั่งว่า racing resistance อะไรประมาณนี้ฮะนั่นคือเกียร์ racing นะครับง่ายมาก กดมาตรงกลาง แค่นี้สามารถ speed ได้เลยครับนะครับอีกตัวหนึ่งฮะ ขวาสุดนะครับ เมื่อเรากดไปขวาสุด ตัวนี้คือเกียร์ที่ชื่อว่า climbing gear คือเกียร์ใช้ตอนยืนนั่นเองนะครับ สุดท้ายฮะ ทุกคนจะได้ยินใน track ที่ ห้า attack attack resistance อะไรประมาณนี้นะฮะ ง่ายๆครับ นี่คือเริ่มต้นจาก racing gear นะครับ น้องครูฝึกทุกคนจะบอกอยู่แล้วว่าเกียร์นี้อยู่ระหว่าง racing กับ climbing เราเริ่มจาก racing gear เสร็จแล้วเราหมุนไปเล็กน้อยนะครับ dial ไปเล็กน้อย นี่คืออยู่ระหว่างนะครับ นี่คือ attack gear โอเคไหม แต่สำคัญที่สุดนะครับ ทุกคนสามารถหมุนความหนักได้ตลอดเวลา โอเคไหม อย่าหยุดกั้นตัวเองอยู่ที่แค่ปรับแค่นี้พอ ถ้าเรายังสามารถไปต่อได้ หมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้เยอะเพื่อที่เราจะได้result ที่มากขึ้น โอเคครับ นี่คือคร่าวๆของการใช้อุปกรณ์เนาะโอเคฮะ หลังจากที่เราใช้อุปกรณ์เรียบร้อยฮะทุกครั้งที่เราปั่นเสร็จนะครับ แน่นอนเราต้องทำความสะอาดนะฮะเพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์เรายังใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ อยู่ที่บ้านตัวเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเดตตอหรือว่าเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ผ้าสะอาดที่คุณเองเตรียมไว้นะฮะสิ่งที่ตัวแนะนำก็คือตัวพื้นผิวพวกนี้นะครับ เราหลีกเลี่ยงอย่าใช้น้ำหรือว่าใช้ผ้าที่เปียกมากๆนะครับ เช็ดเพราะว่ามันจะเกิดสนิมขึ้นได้นะครับ สนิมแล้วก็อาจจะเป็นเชื้อราพวกนี้ขึ้นได้ฮะตัวแนะนำแบบนี้ให้ใช้ผ้าแห้งเลยก็ได้นะครับ หรือหมาดนะครับ เช็ดอุปกรณ์ของเราได้เลยเช็ดเหงื่อได้เลยฮะถ้ามันเหมือนนี่มากสามารถฉีดเล็กน้อยนะครับมันหมาดแล้วก็เช็ดได้เลยครับ ออกแล้วแค่นี้ก็ออกฮะข้างบนสองอัน หลีกเลี่ยงการฉีดโดยตรงนะครับ การฉีดโดยตรงมันจะทำให้พื้นผิวเราเนี่ยสกปรกง่ายนะครับ แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วย เกิดคราบเชื้อราขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเช็ดกลัวมันไม่ออกแบบนี้ฮะฉีดเข้าไปครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับเราเราสามารถเช็ดได้เลยครับ แค่นี้อุปกรณ์ของเราก็สะอาดพร้อมใช้งานนะครับผมโอเคฮะ